두 분을 앞으로 모시겠습니다.
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญนะคะ
New
ตัวแทนนะคะ
Sales Master 이
สองท่านของตำแหน่ง
윤 숙,
Sales Master ค่ะ
New Sales Master 윤련려. 네, 먼저 이윤숙 New Sales Master님의 승급 증서 수여가 있겠습니다.
ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มนะคะ
귀하는 애터미의 우수한 상품을 많은 소비자들 에게 열심히 소개 하고
พิธีมอบตำแหน่งนะคะ Sales Master คนแรกก่อนนะคะก็คือ
애용자 그룹을 만들어 소정 의 매출 을 달성함으로 써
New Sales Master อียุนสุกนั่นเองค่ะ
애터미가 인정하 는 Sales Master가 되었기에 이 증서를 수여합니다. 애터미 주식회사 회장 박한길 축하드립니다.
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
축하드립니다. 승급 증서와 축하의 꽃다발을 전달하겠습니다.
ค่ะก็ มีการส่งนะคะดอกไม้นะ
다음으로 윤 연려 New Sales Master님의 승급 증서 수여가 있겠습니다.
คะ
회원 성명 윤련려 이하 내용 같습니다. 애터미 주식회 사 회장
ยูเรียนยอนะคะ
박한길 축하드립니다.
มอบ
축하드립니다. 승급 증서와 축하의 꽃다발을 전달하겠습니다.
ตำแหน่งนะคะ ด้วย โดยป้าคันกิวนะคะ
네, 승급 증서를 받으신 두 분 함께 기념사진 촬영하시겠습니다.
ค่ะเดี๋ยวจะ
네, 정 면 예쁘게 바라보시고요.
ให้ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะตัวแทนสองท่านนะคะ
하나, 둘, 셋, 애터미! 네, 다시 한번 진심으로 축하드립니다.
네, 그럼 이윤숙 New Sales Master님의 승급 소감 들어보겠습니다.
안녕하세요. 겸손히 섬기는 New Sales Master 이윤숙입니다.
ค่ะสวัสดีค่ะ New Sales Master อียุนซุกค่ะ
저는 피아노를 전공하고 대학원에서 오르간을 공부하여 현재는 교회에서 오르간 반주자로 봉사하고 있 습니 다.
ค่ะก็ เป็นคนที่เอ่อเรียนเกี่ยวกับเปียโนมาก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลัง
삼십 년 넘 게 피아노 레슨을 하 면서 두 아이 결혼 도 다 시 키고요.
เอ่อเล่นนะคะออร์แกนนะคะอยู่ที่
남 편과 골프 도 하 며 특별한 어려움 없 이 생활을 해왔습니다.
โบสถ์อยู่นะคะ แล้วที่ผ่านมาก็คือไม่ได้มีชีวิตที่ลำบากอะไรนะคะ
사 년 전 남편의 권유로 애터미를 처음 알게 되었는데 요.
ค่ะเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะสามีก็เป็นคนมาแนะนำอะโทมี่ให้ฉันรู้จักค่ะ
남 편 은 대기업 에 서 의류 유통 업무 를 하고 있었 습니다.
ก็คือสามีเนี่ยทำงานในบริษัทเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ
중국 사업 파트너를 통해서 애터미 중국 소식을 듣고 지금의 스폰서님을 소개하고 저희를 설명회에 초대했습니다. 남편은 이미 기업 대표들 사이에서 애터미가 워 낙 어, 매우 건실한 회사 이고 제 품을 공급하기만 하면 대박이 난 다는 사실 을 알고 있었 기에
ค่ะก็ตอนนั้นนะคะก็มีการแนะนำนะคะจาก partner ที่ทำธุรกิจในประเทศจีนนะคะซึ่งเอ่อสามีเนี่ยก็รู้จัก
저에 게 애 터미 비 즈니스를 적 극 권유 했습 니 다.
เกี่ยวกับธุรกิจอะโทมี่มาอย่างดีแล้วนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในธุรกิจนี้นะคะ
남편은 새로 운 사업 으로 바 쁘 니 제가 하길 바랬던 것이죠.
แล้วสามีนะคะก็
저는 걱 정이 많고 신중한 편이 라 회 원가입을 하고 서도 일 년 정도 는
เหมือน ไม่ค่อยว่างนะคะก็เลยหวังว่าจะให้ฉันเนี่ยทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ
조 용히 혼 자서 제품을 사용만 하고 있었습니다.
แต่ด้วยนะคะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะก็เลยยังไม่ทำธุรกิจค่ะก็ได้แต่ใช้สินค้าเงียบๆอยู่คนเดียวค่ะ
저 는 사 실 고 가의 외 국 브랜드 선크 림을 이십 년 넘 게 써 왔는 데 팔 분의 일 가격 의 애 터미 선크 림을 써보니 피부 톤도 화사해지고 발림성도 좋고
อ่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ ซันครีมของแบรนด์เนมมาตลอดนะคะราคาแพงมากนะคะแต่พอมาใช้ของ
무엇보다 트러블이 안 생겨서 정말 깜짝 놀랐습니다.
Atomy เนี่ยถูกกว่า แปดเท่า
이렇게 제품의 확신은 있었지만
และหลังจากที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวก็ดีขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นด้วยนะคะก็เลยรู้สึกชอบมาก
쉽사리 누군가에게 제품을 전달할 생각은 못하고 있었습니다. 그런데 어느 날 골프 모임에서 지인이 제품을 주면서 애터미를 당당하게 알리는 것을 보며
ๆค่ะวันหนึ่งนะคะก็ ตอนที่ ไป รวมตัวกันนะคะกับ สมาคมกอล์ฟเนี่ยก็เห็น
저에게도 사업에 용기를 가지게 되었습니다.
นะคะว่าคนรู้จักเนี่ยเขาแนะนำเกี่ยวกับ Atomy เราก็เลยรู้สึกมั่นใจในอะโทมี่มากขึ้นค่ะ
그렇게 사업 무엇보다도 애터미로 수당을 받으면 교회 선교사님들을 위해 더 많이 사용하고 싶었던 마음이 제일 컸습니다. 그렇게 사업을 결단하고 시작했는데
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจนะคะอยากจะทำธุรกิจอะโทมี่
애터미는 이미 잘 알려져 있어서 사람들의 거부 반응은 적었으나
เนี่ยเพื่อให้ได้ ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะให้กับผู้
비즈니스로의 연결은 정말이지 어려웠습니다.
ศาสนาเดียวกันเนี่ยได้ลองใช้อะ โทมี่กันเยอะๆค่ะ
주변에 계신 분들이 교인들이나 음악인들이어서 마케팅 플랜 설명하는 것조차 조심스러웠습니다.
แต่ตอนนั้นนะคะ ก็
그래서 제가 선택한 방법은
อยู่ในโบสถ์นะคะก็เลยแบบ
찬양 연습할 때 피곤할 타이밍에 파워비트 에너지 한 잔씩 타서 돌리고
ไม่สามารถแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจ อะโทมี่ แบบ ประเจิดประเจ้อได้นะคะ
골프장에서 아웃도어 패치 붙여드리고 헤모힘 먹이고 더울 때 미스트 뿌려주면서
ก็เลยใช้วิธีในการที่กินเฮโมฮิมให้เขาเห็นแปะผลิตภัณฑ์
살금살금 제품만으로 물들게 했습니다.
เวลาไปตีกอล์ฟให้เขาเห็นค่ะ แล้วก็
그랬더니 주문으로 연결이 되고
ฉีดมิสให้เขาเห็นแบบนี้แทนค่ะแทนที่จะ
제품을 신뢰하고 저를 신뢰하다 보니 사업자들이 나오면서 지금의 세일즈 마스터도 될 수 있었습니다.
พูดผลิตภัณฑ์ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนสั่งสินค้านะคะแล้วก็คนเชื่อในผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เกิด
믿고 기다려주신 스폰서님과 함께해준 친구 그리고 모든 파트너님들 정말 감사합니다.
partner ขึ้นค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์แล้วก็เพื่อนที่มาทำ
나는 물론이고 주위 사람들에게 권해도 후회가 없고 사용할수록 소득이 되고
ธุรกิจด้วยกันนะคะขอบคุณทุก คนจริงๆค่ะ ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ เสียใจเลยที่
건강까지 챙길 수 있는 애터미 사업이
รู้จักอะโทมี่นะคะแล้วก็อะโทมี่เนี่ยยิ่งใช้ก็ยิ่งได้รายได้สุขภาพก็ดีขึ้น
저에게는 정말 기쁘고 행복한 경험입니다. 칠십, 팔십 대 되신 분들이
มันเป็นอะไรที่น่าดีใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มีความสุขมาก
기쁘게 일하시면서 수당도 받으시는 것을 보며 저에게도 새로운 꿈이 생겼습니다.
ๆตอนนี้ก็มีความฝันใหม่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
애터미를 통해 남편 사업하면서 받은 도와주신 가족들과 지인들에게 받은 사랑
ตอนนี้ก็คือมีความ
기억하고 갚으며 베푸는 삶을 살고 싶습니다.
คิดว่าอยากจะมีชีวิตที่จะแบ่งปันให้กับคน อื่นค่ะให้ทั้งครอบครัวที่เรารักแล้วก็ให้กับคนรู้จักค่ะ
기회는 준비된 자에게 온다고 하지 않습니까? 많은 분들이 그러시죠. 나는 그런 거 못해요. 좀 더 알아볼게요. 아니, 좀 천천히 할게요. 어, 아마 어제의 제 모습일 수도 있고요.
ค่ะสำหรับเอ่อ
끝도 없이 이어지는 변명들이 나의 성공을 가로막는 장애물이라는 걸 알게 된 지는
ตัวฉันนะคะเวลาที่ฟัง คนอื่นพูดเนี่ยว่าเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยเดี๋ยวค่อย ทำนะคะฉันรู้สึกเสียดายมากเลยนะคะอยากจะให้เริ่มทำกัน
얼마 되지 않았습니다. 지금 돌이켜보면 사업을 바로 시작하지 못하고 일 년 넘게 머뭇거렸던 것이 너무 후회가 됩니다.
เพราะฉันเองนะคะก็รู้สึกเสียใจนะคะที่เอ่อหนึ่งป
여러분, 애터미는
ี
기다려주 지 않 습니다.
ตอนนั้นนะคะฉันไม่ได้สนใจในธุรกิจอะโทมี่นะคะเสียดายเวลามากๆเลยถ้าเกิดเริ่มเร็วเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้นะคะ
성공할 수 있는 기 회를 알아보 시고 바로 도전하 셨으면 좋 겠습니 다. 저는 절대 포기하지 않고 멈추지 않겠습 니다.
ทุกคนคะโทมี่ไม่รอเรานะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคว้านะคะโอกาส
정 상에 서 모두 하루 빨리 만나기를 기대합니다.
ที่จะประสบความสำเร็จนี้ไว้นะคะ แล้วก็ลอง challenge กับตัวเองค่ะ
감사합 니다.
อย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าหยุดนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่จุดแห่งความสำเร็จนะคะ
네, 애터미를 선택하셔서 꿈을 향한 아름다운 도전을 시작하신 이윤숙 New Sales Master님을 응원하겠습니다.
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ
자, 다음으로
ให้กับ New Sales Master อียุนซุกด้วยค่ะ
윤련려 New Sales Master님 승급 소감을 들어보도록 하겠습니다.
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น
전일 천만 칠 년 일억 임페리얼 클럽을 매일 외치고 있는 New Sales Master 윤련려입니다.
สวัสดีค่ะ New Sales Master ยุลยอลยอนะคะ ก็เป็นคนที่หวังที่จะเข้านะคะ Imperial Club นะคะ
안녕하십니까.
ภายในเจ็ดปีนั่นเองค่ะ
저는 십이 년 전 더 좋은 삶을 살기 위해 한국으로 왔습니다.
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็คือฉันนะคะได้มาที่ประเทศเกาหลีเนี่ยสิบปีอ่าสิบสองปีก่อนนะคะ
사 무직으로 일하던 어느 날 인터넷에서 예쁜 구 두를 발견했는데요.
เพื่อจะ สร้างชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
제 월급보다 훨씬 비싼 구두를 보고
ตอนนั้นนะคะก็ทำงานแบบเกี่ยวกับเรื่องธุรการนะคะ
충격을 먹었습니다. 제 삶을 돌아보니
แล้วก็ กำลังจะช้อปปิ้ง
회사를 다녀도 다녀도 저는 점점 가난해 져 있었 고
รองเท้าคู่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าราคามันแพงกว่าเงินเดือนของเราซะอีกนะคะตอนนั้นก็เลยคิดไว้ว่าโอ้โห
그때를 계기 로 회 사를 그 만두게 됩니 다.
เราอยากมีรายได้ที่มากกว่านี้นะคะ
쇼핑몰 로 큰 돈을 벌 목적으로 창업 공부를 하고 있던 중 애터미 사업 이 눈에 들어 왔습니 다.
ตอนนั้นนะคะก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ เพื่อจะทำธุรกิจให้สามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะคะ
이미 애터미는 몇 년 전 중 국에서 사는 지인으로부 터 소개 받아
ระหว่างที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับ shopping mall นะคะก็ได้
칫 솔 치약 정도는 꾸준히 쓰 고 있었 는 데요.
รู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะ
중국에서 오신 부모님께서 종합 영양제를 찾으시 길래 제가 아는 유일한 쇼핑몰인
ตอนนั้นก็ได้รับการแนะนำนะคะจากคนรู้จักนะคะ เป็นทูตอ่าทูตอ่า toothpaste นะคะ
애터미 쇼핑몰을 열어 보게 됩니다.
กับอ่ายาสีฟันนะคะ
그런 데 어마어마한 제품군과 우 리 집에 서 쓰고 있는 모든 생필품 이
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ ได้ซื้อนะคะพวกอาหารเสริมให้กับพ่อแม่ด้วยนะคะ
쇼핑몰 안에 다 있는 것 을 보 고 깜짝 놀랐습니다.
พอลองเปิดเว็บไซต์ Atomy ก็ตกใจมากเลยนะคะว่ามันมีผลิตภัณฑ์ทุกแบบทุกประเภทเลยค่ะ
내 가 쇼 핑몰 창업 할 필요 없 이 무자 본으로 운영할 수 있는 내 쇼핑몰이 이미 생겼으니 더 이상 쇼핑몰 공부는 필요 없다는 생각에 지 인분께
เขาก็เลยหยุดนะคะที่จะศึกษาเกี่ยวกับ shopping mall นะคะ
바로 연락드렸습니다.
ที่ว่าจะเปิดธุรกิจเองนะคะเพราะว่า Atomy เนี่ยเตรียมให้เราหมดแล้วโดยที่เราจะต้องไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะคะ
선 생님, 애터미 대박인 데요. 이 사업 어떻 게 하면 돼요? 라고 물었 더니 선생님께서 오,렌 려 제거 안 있는데
ก็เลยโทรหาคนรู้จักที่แนะนำ Atomy นะคะว่าอุ้ย
라고 칭찬하시면서
อยากจะทำธุรกิจนี้ต้องทำยังไง
제품 애 용하고 시스템 잘 참석하고 자기 개발 부단히 하고
คนนั้นนะคะเขาก็เลยแนะนำมานะคะว่าให้ใช้สินค้าแล้วก็เข้าระบบ
이렇게 세 가지만 하면 돼. 간 단하 지? 라고 하셨는데 솔직히 저는 너무 막막했습니다.
จริงๆฉันฟังแค่นั้นเนี่ยก็ยังมองไม่ออกนะคะว่าทำธุรกิจยังไงนะคะ
때마침 애터미 중국 법인에서 운영하는 첫 번째 에이비아이 과정과 고세일스 마스터 캠프 과정이 시작되어
บังเอิญว่าตอน นั้นนะคะสาขาประเทศจีนเนี่ยเขามีนะคะโปรแกรม
바로 신청하였습니다.
เอบี ไอ แล้วก็ Go Sales Master ค่ะ
저는 작년 오월부터 십이월까지
เขาก็เลยได้เข้าร่วมนะคะเป็นเอ่อสมาชิกนะคะ
초기 사업자 프로그램 모든 과정을 수료하며
แล้วก็
세미나에 참석하고 공부를 하였습니다.
เข้ากิจกรรมโปรแกรมทุกอย่างเลยนะคะ
그중 하루에 한 번씩 사업과 관련된 책을 읽는 것이 있었는데
แล้วก็ทุกวันนะคะจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ
초반에는 오 분도 읽기가 어려웠지만
วันละสองครั้งนะคะ
아침 시간을 매일 한 시간씩 읽자
แล้วก็จะอ่านประมาณห้านาทีนะคะ
지금 까지 네트워크 마케팅 과 관련된 책을 열 권 이상 완독하고 있습니다.
และตอนนี้นะคะก็คืออ่านหนังสือนะคะไปสิบเล่มแล้วนะคะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่ายค่ะ
책을 읽으면 읽을수록 저처럼 평범한 사람도
หลังจากที่อ่านหนังสือเยอะนะคะก็
애터미를 통 해 성 공할 수 있 는 도구라는 확신 이 들 었습니 다.
เริ่มรู้เลยค่ะว่า Atomy เนี่ยคือเครื่องมือที่จะทำให้คนธรรมดาอย่างฉันเนี่ยประสบความสำเร็จได้ค่ะ
저는 독서 모임 을 사업에 잘 활용하고 있는데요. 센터의 소비자를 초대해 함께 책을 읽는 독서 모임을 만들어
ตอนนี้นะคะฉันก็ใช้ประโยชน์นะคะจากสมาคมอ่านหนังสืออยู่นะคะ
애터미 제품을 자연 스럽게 경 험 하게 하 고 있 습니 다.
ที่จัดขึ้นในศูนย์ค่ะ
그랬 더니 소비자 회원들이 한 명, 두 명씩 늘어나게 되었습 니 다.
ค่ะหลังจากที่นะคะฉันได้ลองใช้สินค้านะคะแล้วก็แนะนำนะคะทำให้
저는 오월 부터 이분들과 함께 천인 천만 원을 외 치며
มีสมาชิกเพิ่มคนสองคนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
주 삼 회 백만 답 활 동을 하다 보니 세일즈 마스터를 달성하게 되었습니 다.
ค่ะหลังจากที่ฉันนะคะก็ทำนะคะกิจกรรมนะคะ Go Sales Master นะคะอาทิตย์ละสามครั้งเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็น Sales Master ได้แล้วค่ะ
애 터미 시스템 을 믿 고 그저 따라가고 배운 것을 행동에 옮기고 그저 전했을 뿐인 데
เพราะสิ่งที่ฉันทำนะคะมีแค่เชื่อในระบบ
저는 직장 생활 때 보 다
ทำตามแล้วก็
훨 씬 행복합니 다.
ลงมือทำนะคะแค่นั้นเองค่ะและฉันก็มีความสุขมากกว่าตอนเป็นพนักงานเป็นไหนๆค่ะ
애터미 를 통 해 일억, 십억, 삼십억을 벌 때 저는 그 돈이 이자를 기부 할 것입 니다.
ค่ะถ้าเกิดฉันนะคะสามารถสร้างรายได้สามล้านสามสิบล้านร้อยล้านนะคะฉันจะเอาดอกเบี้ยจากเงินตรงนั้นนะคะมาบริจาคให้หมดเลยค่ะ
예쁜 구두 예 쁜 구 두 가 격에 좌 절했던 제 가 이제는 많은 돈을 기부할 생각을 하고 있습니 다.
เมื่อก่อนนะคะฉันเคยผิดหวังด้วยรองเท้าราคาของรองเท้าที่มันแพงกว่าเงินเดือนของฉันอีกแต่ตอนนี้ฉันมีความคิดที่อยากจะบริจาคให้คนที่ลำบากค่ะ
칠 년 뒤 저 는 임페리얼 마스터가 되어 세계 각국을 다니면서 파트너들을 후원하겠습니다.
อีกเจ็ดปีข้างหน้าฉันจะกลายเป็น Imperial Master แล้วก็จะบินไปทั่วโลกนะคะเพื่อ
제 이름 윤
support
련려
อ่า Partner Global ค่ะ
꼭 기억해 주 세요. 련련은 해낸다. 반드시 성 공한다.
จำชื่อของฉันไว้นะคะฉันชื่อยุนยอยอนะคะฉันจะทำให้ได้และจะทำให้สำเร็จค่ะสู้สู้
아자 아자 아자.
네,애 터미와 함 께 사업이 번창하시.
สู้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 